จ้าสาวฝนมาพอหมูหนึ่งจ้ะจุ่มจุ่ม
เดี๋ยวเก็บไปให้ พี่ฝนตัดขาเนาะจ้ะเนาะ
จุ่มสวยๆจ้ะ แกงนี่น้ำแดงดีแห้งเลยพี่น้อง
นี่อีกจุ่มหนึ่งงามๆจ้ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าจ้ะพี่น้อง สาวฝนก็มาพร้อมฝนตกเรียนคือเก่าจ้ะวันนี้มาพิกัดสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้มาคำเต็นจ้ะพี่น้อง มาตามหาเห็ดร่วมมาลุ้นกับสาวฝนเบิ่งว่าสิได้สิมานสำใดจ้ะ ว่าสิมาไต่กับฝนก็ตกห่ำจ้ะพี่น้องไปจ้าไปเก็บเห็ดกับสาวฝนเลยจ้ะ จ้ะสี่ดอกแหลกแห่งนั้นของสาวฝนมัน ของคลิปมันนี้นะจ้ะ หอดป้ากับฝนตกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อืมอยู่ใต้คอนใหม่จ้ะ ดอกยางสวยเลย โอ้ยแข็งดีแห้งจ้ะ อืมเป็นเสือราซาฝนบ่เอาจ้ะ ดอกนี้เอาได้จ้า เฮ็ดก็ได้คาดเอาจ้ะพี่น้องเป็นเชื้อรา หนึ่งสาวฝนเดินทางสี่คนจะมากับน้องสาวแฟนอยู่เคลียร์รถซ่อมรถให้ลูกค้าจ้า นี่จ้ะ งามนี่จ้ะดอกซ้ำนี่ จ้ะ อืมพี่น้องหัวหลุด เริ่มบานแล้วนะจ๊ะ สาวฝนมาไต่ยังมาหันบานเนี่ย จริงๆเอาได้อยู่เลยจ้ะ ยังอีกจ้ะ แม่มองว่าดอกพี่น้องเขามาไต่ก่อนนะจ๊ะ ดอกใหญ่ดอกนางงามเลยจ้ะ สามดอกจ้ะ ถึกปวกกิน ขายาวๆ
เห็ดกอจูมงามจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนะ โอ้ยนึกว่ามี ดอกเดียวมีสองจ้ะ เห็นอยู่บ่จ้ะนะ เดี๋ยวเก็บไปให้ พี่ฝนตัดขาเนาะจ้ะเนาะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
จ้ะ ดอกจุ่มๆงามเลยจ้า ดอกสวยแห่งจ้ะ จ้ะลองจุ่ม อุ้ยสองดอกพี่น้องสวยแฮะ อีกดอก จ้า นี่จ้ะ บริเวณคำเต็นพี่น้องผู้ใดมาก็สิฮู้จักกันดอกจ้ะผู้ใดเคยมา พี่น้องจูง
เห็ดหลังเขียวดอกสวยๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะใต้ดอกเพิ่น นี่อีกจุ่มหนึ่งงามๆจ้ะ
เห็ดจืนเด้อจ้าแซ่บเลยจ้ะพี่น้องเห็ดสมุน กึดกึดดีจ้ะ สามดอกจ้ะ
เห็ดหลังแหล่ดอกงามๆจ้า เก็บเลย
จ้าดอกสวยๆ เป็นสวยๆจ้ะ สองดอกงามๆจ้า สองจุ่มจ้ะ นี่จ้ะ จุ่มหน่อยจ้ะ อืมดอกงามเลยจ้ะ จุ่มน้อยๆจ้ะ หมดขั้นกินเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าแข็งดีจ้ะ ดอกสำเนียงนี่นะจ้ะพี่น้องเอาเต็มกระตางามแห่งเลยจ้ะ กอใหญ่จ้ะ จ้ะดอกจุ่ม กอใหญ่ กอใหญ่จ้ะ จุ่มงามแห่งพี่น้อง จ้ะอีกดอกนึง จุ่มสวยๆจ้ะ แกงนี่น้ำแดงดีแห้งเลยพี่น้อง จ้ะ ดอกแข็งจ้ะ แดงหน้าแดงซ้ำจ้ะ จ้ะ โอ้ยสาวฝนดูให้พี่น้องเบิ่งกระตาน้ำสาวฝน เราเจอกันได้เก็บเห็ดนี่จ้ะอยากให้สาวฝนได้ขึ้นมาแน่ละจ้า สีสันจ้ะ อืมงาม จ้ะ ไปทานจ้ะ จ้ะ จุ่มตะลบโขกพี่น้อง หลีดีครับ สองดอกจ้ะ อุ้ยสามจ้ะ จ้า พี่น้อง สามดอกกันตัว แดงหน้าแดงซ้ำจ้ะ สี สีสันเพิ่นสวยงามแฮงจ้ะ นี่จ้ะแดงหน้าแดงซ้ำงาม สองดอกสวยๆจ้ะ แดงหน้าแดงซ้ำจ้ะสะฝนเปลี่ยนโซนนะจ้ะ มาทางสะพานดิงดองจ้ะพี่น้อง จ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ จ้ะ เหลือแต่จูมพี่น้องดอกให้เขาเอาไปแล้ว ก็สิงอมาทางนี้นะจ้ะฟังนี่ จ้ะ ดอกสวยๆเลย เห็ดกอใหญ่จ้ะ มาแล้วจ้ะ แดงนะแดงซ้ำจ้ะ แดงนะแดงซ้ำจ้ะ กอใหญ่จ้า ทานใหญ่จ้ะพี่น้อง สาวฝนนี่เอาอยู่ด้วยจ้ะไป หนึ่งเอาไปจิ้มแก้วจ้ะแซ่บพี่ยัง แดงนะแดงซ้ำจ้ะ
น้อยๆเอา
จ้ะ
สีดำ
อืม จ้ะ ไปอีก
ดอกแบบงามเลย แม่นบ่
อืม สวยแฮงจ้ะ มาแล้วจ้ะ น้องเลยจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ จุ่มเห็ดกอใหญ่จ้า จุ่มนี่พี่น้อง วิ่งยังอีกจ้ะยังอีก อืม แดงแดงงามจ้ะหนึ่งดอก ดีอยู่ใบตองจ้ะ อืมดอกนี่สวยจ้ะ อืมจ้ะ ดอกสวย หลังเขียวจ้ะ จุ่มจุ่ม นี่จ้ะ อืมจ้ะ จ้ะ ดอกใหญ่ๆหนาๆเลยจ้ะ สวยๆจ้ะ ตอนนี้สาวฝนมาพิกัดบ้านน้องเมฆก็เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ไปสามพิกัดจ้ะสามไม้ จ้ะ นี่สาวฝนเบิ่งว่าสาวฝนจะเต็มตาเลยจ้ะ แดงนะแดงซ้ำจ้ะ จ้าสาวฝนมาพอหมูหนึ่งจ้ะจุ่มจุ่ม หมูนี่นะเพิ่นสินาออกที่ดังจ้ะพี่น้อง งาม พันเบิดจ้า นี่สองจูม มาทางพี่อีกจ้า ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง หมูเดียวเลยจ้ะนี่บ้านเบิดอยู่ นี่คือแบบรุ่นเดียวกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้าสาวฝนสิพามาสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้าพี่น้องมาเบิ่งยอดเฮ็ดสาวฝนมื้อนี้ เราเดินทางสี่คนจ้า ตัวนี้เป็นของสาวฝนนี่ของน้องสาวเหนือของน้องสาวเนาะจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้องก็ว่าไปสามไม้เนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ ไม้แรกเข้าไปสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้ไม้ที่สองสะพานดิงดองจ้ะแล้วก็มาบ้านน้องเมก จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำใจพี่น้องว่าสาวฝนสิพาไปตามเห็ดผึ่งเห็ดละโงก หรือไปผู้ใดจ้ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า